สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราเสนอเรื่องวิธีการสระผมที่ถูกวิธีไปแล้วมาคราวนี้นะครับเราจะเสนอวิธีการบำรุงรักษาเส้นผมของคุณให้ดูงดงามอยู่เสมอโดยคุณสมศักดิ์เรือนช้างจากกรามัวบิวตี้แอนด์ฟิตเนสเซ็นเตอร์เจ้าเก่านะครับติดตามชมได้เลยครับ
เส้นผมที่ขาดการบำรุงรักษามักจะมีสภาพไม่สมบูรณ์นะคะ เรามีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆโดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมโดยเฉพาะค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะถ้าทั่วๆไปแล้วจะไม่ทราบเลยว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยดูเหมือนกับเส้นเรียบๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จะเป็นเกล็ด ตัวเป็นเป็นเกล็ดหุ้มอยู่นะฮะ หลังจากเราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกครั้งนะฮะใช้ครีมเนี่ยนวด ตั้งแต่ปลายผมเข้ามาที่โคนผมเพื่อจะ ให้ครีมนวดเนี่ยนะฮะซึมเข้าไปในเส้นผมได้ดีกว่านะฮะ เสร็จแล้วใช้ผ้าเนี่ยชุบน้ำร้อนแล้วก็บิดให้หมาดๆเอาพอกที่ศีรษะเพื่อให้ครีมเนี่ยซึมซาบเข้าไปในเส้นผมได้ดีกว่าปกติ ทีนี้สำหรับผมที่แตกปลาย มีอยู่ทางเดียวที่จะให้ปลายผม ออกหมดเนี่ยท่านต้องตัดปลายผมทิ้งนะฮะอย่าเก็บไว้ เสร็จแล้วก็ใช้ครีมบำรุงนะฮะนวดผมพอก่อนนอนนะฮะแปรงผม เพื่อคราบสกปรกครีมอะไรที่เราพอกไว้อยู่ที่เส้นผมทั้งทั้งวันนี่นะฮะออกให้หมด มันจะเป็นการกระตุ้น โคนผมนะฮะ ที่ต่อมให้เลือดเนี่ยหมุนเวียนได้ดีขึ้นก็จะทำให้สภาพเส้นผมท่านนี่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นท่านควรแปรงผมมากๆก่อนเข้านอนที่เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เส้นผมท่านสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ทีนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าการสระผมที่ถูกวิธีต้องทำยังไง การบำรุงรักษาเส้นผมที่ถูกวิธีต้องทำยังไงบ้าง และสำหรับผู้ที่จำเป็นที่จะต้องดัดผมและก็ย้อมผมเป็นประจำเนี่ยนะครับคราวหน้าคุณพลาดไม่ได้ทีเดียวเพราะเราจะมีข้อแนะนำที่น่าสนใจและก็จำเป็นสำหรับคุณทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ